ก็ลูกกล้องไง
กูชี้โทรศัพท์นู่นนอนนะ
อ้าวทางเข้าสวนนงนุช
วันนี้เรามาสวนนงนุช ไปยอวะไปยอหูเนาะ
อืม
พัทยาอยู่พัทยา
อู้หลเจ้าจะเนี่ยมะพร้าวมันต้องชาอยู่เดี๋ยวว่าจะนอนตามต้องชา
อันนี้ไม่ใช่มะพร้าว ชื่อดีเนาะ
ด้านในเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเหรอ
ไปเจอลูกนกก้าง
โอ้ทุเรียนลูกใหญ่มากเลยดูดิ
ทุเรียนของปลอม
สวนนงนุชพัทยาสอง
โอ้ยมีเซเว่นด้วย กล้วยอะไรใหญ่จังเลยเนี่ยเออ
กล้วยอะไรใหญ่มากเลย
ไปเจอลูกนอใส่ไปเจอนอ
อ่ะ
ไปเจอลูกเชนอ นอก็จะไปโยมปากเข้าก็จะยงกันเจ้าของ
ปูเปียนะเคไปปูเปีย
เอ้าเหรอ นี่ไง
อันนี้มันรีสอร์ท
นี่ไปชิมูเปียจ้าด้วย เดี๋ยวเราเขาเจอหมู่บ้านเนี่ย
ดูให้หมดจะบีบขวด
จะกินเลย
โอ้
คือข้างบนคืออะไรอ่ะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
สวย ไม่รู้สวนมั้ง
ไปจะเป้าอ่ะ จำไหนบัด
เข้าลานจอดรถ
อู้ต้นไม้สวยว่ะ
คืออะไรอ่ะนั่นอ่ะ
หนึ่งในสิบสวนที่สวย
หรือว่ามีอะไรอยู่ข้างในหรอ
ก็ดูดิต้นไม้เขาทำเป็นไอเนี่ยจากกันอ่ะ
นะ
อืมพี่มอง
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ
ก็กระหม่อมก็จริงนะแม่
มาสิ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ
กูแล้วแม่
ใช่กูนอกว่าจะจีง่ายอยู่
ปล่อย
ได้เหรอ Peb tuaj ua si na, peb tuaj ua si ntawm lub vaj paj no. Zoo nkauj kawg, saib no zoo nkauj tshaj. Nyob qhov no tsis xav nqe mas qhov twg tsis xav tawm, tawm pais kub li kub. Chỉ muốn từ thầy cho thầy vô là mà.
ย้อนแสงหน่อยไม่รู้ก็
Chỉ muốn nên thầy cho thầy vô.
เราเลยก็มาถ่ายไลฟ์จะมาถ่ายดอกของมาย้อนแสง
ไม่มีช่างภาพ ไม่กูจะถ่ายจะเขาฮะ กูถ่ายจะไม่ไอ้เขา มือแล้วเนี่ยเออมือไว้ไว้
อันนี้ตัวอะไรอะ
เนี่ย
ไก่
แรปเตอร์
ไก่ มันจะกลายเป็นไก่ในอนาคตดูตีนดิเหมือนตีนไก่เลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้อันนี้ตัวอะไร
กิ้งก่าในอนาคตแม่
สองหมื่นปีข้างหน้า
ที่ผ่านมาต่างหากไม่ใช่ข้างหน้า
อ๋อเหรอ
นั่นไง ตัวปีกตัวนี้
อากาศเย็นสบายเลย
แม่ก็มาถ่าย
เปิงเก่า ไม่สวยอ่ะ ย้อมแสง
เนี่ยแต่นอกไทยเนี่ยแต่นอกไทยแล้วน้องจ่อนอปอดูดู
ขอดูดูนะ
ไปสายถ่ายด้วยไปย้อนหลังถ่ายก็ไป
อุ้ย
ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป Cho nó là cho nó là cho là nó mua cho nó là cho là nó mua hả?
เออ
ปั๊มน้ำมันแต่ละรุ่นเนาะ
ว่าจีน
ปั๊มน้ำมัน
อ่ะ
ปั๊มน้ำมันนะคะ รถสุดอลังการ แต่ละรุ่นแปลกๆสวยมากเลย สวยอ่ะ ไล่รุ่นเราไปจ้ามาหรอ
จะเช่นเราเยอะเยอะเช่นหรือช้าเราอยู่ทะเลทรายนะ
อืม
ไม่ใช่ตัวเรา แม่เราทุ่งไอ้แมลงเต่าแบบตัวนี้แมลงเขียวๆเลยวะ
เดี๋ยว
แม่ไม่ได้ยินหรอ
พูดดูสิ
นั่นไงเมื่อกี้มันขึ้นอยู่
อ๋อเหรอ ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วแล้วคนนี้มันนั่งไงวะ
ก็หน้าข้างบนเหรอ
เขาปิดอยู่เขาไม่ได้
รอจะหน่อยชิรอจ้าเออ
ก็ขนมันเยอะ
แมงเต่าทอง ไอ้เจ้าจะน้องฮูจ้าลูกท้าย
กับยู
กับเป็นอยู่ลุมบงอ่ะ
ด้วง
สีป้องอ่ะ
ก็ลูกท้ายฮูจ้า
ด้วง
ด้วงเหรอไม่ใช่ด้วงนะด้วงคือกักหัวยูใช่หรอ
ด้วงเนี่ยด้วงกับทุลิป
อ๋อเหรอ อันนี้คือตัวผู้อันนี้คือตัวเมีย ตัวเมียไม่มีขาว รู้จักจูเพหรอหรือยุ่งยุ่ง
หัว
โอ้จูเพหรอ น้อยสำหรับมันเหนียวเหนียวเหนียวตัวใช้เชี่ยเหนียวตัว
จักรจันทร์
cho cái đe hậu tà rồi
ตัวไอ้ตั้งทาง
มาลองใครได้อ่ะจ้ะเนาะ มาอะไรใจใจ สวยอ่ะ ยงเนาะ是用高
แม่เบ้จงเลยไปหอไปยอเสาถ่ายหอเจ๊ไปจะไปอ่ะ
就เสียไปป่วยก็ไปอ่ะ
ก้องเลยไปหอนะ
เขาก็ไม่ไปละ
ก้องเลยไปก้องหน่อยจริงกันอยู่
ไอ้จุมันบันไดไปปกติอ้ว โซนนี้สวยมาก อลังการอลังการมาก มันก็เที่ยวโซนนั้นนะ ตัวใหญ่มากเลย ใช่โอ้โจยขนมเป็นมันก็เช่า หนู หนู ชนนี่ใช้โอ้ เนี่ยย้อนเนี่ยฮะเตาตัวใช้ จอขนมจ่าที่เนอะนี่ใช้ขนมจ่าที่เนอะ lúc nào mà lúc chán mà lo hay là đá hình lúc chán mà lo đá cha gì nó gì chỉ thông แต่nó chỉ sản gì cũng cũng chán tôi đấy là lúc chế là một không หมดสภาพแล้ว ไป ไปไปไปดิตา จะขออลังการใช่เหรอของนอกซะหรอ ตาของนอกจะมองอลังการหรอ ไป กลับบ้าน เหนื่อยแล้วกลับบ้าน
แม่ให้เจงถ่ายรูปเที่ย
กูซากุรีคลิป กลับบ้านแล้วนะคะเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ ไปหมดเจนะ ช้าๆเลยไปกินนอกใช้ปลาเป็นที่หมดนอกดอก ไปหมดเจนะ